ท่องตำนานไปกับอริชัย EP 753 ตอน หลวงปู่สวงประทานให้ถ้าใจศรัทธา ชีวิตของแต่ละคน ล้วนแล้วแต่ได้ผ่านพ้นอุปสรรคมามากมาย แต่สำหรับท่านที่สบายมาตั้งแต่เกิด ไม่เคยทุกข์ยากลำบากมาเลยในชีวิต ท่านคงจะไม่ได้เห็นคลิปนี้ เพราะว่าท่านคงจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกองเงินกองทอง แต่ก็ขอให้ท่านทำบุญและให้ทาน เพื่ออานิสงส์ในครั้งนี้จะได้ติดตัวท่านไป ไม่แน่ว่าชาติหน้า ถ้าท่านไม่เคยทำบุญให้ทานเลย ท่านอาจจะตกระกำลำบากก็ได้ เหมือนดังท่านที่ขอต่อหลวงปู่สวง แล้วท่านไม่ได้รับ ท่าน อย่าได้ตัดพ้อต่อว่าหลวงปู่สวงเลย ขอให้ท่านลองชมในคลิปนี้ สำหรับชายคนหนึ่ง ที่โดนพิษเศรษฐกิจเล่นงาน และยังโดนภัยจากไวรัสโควิด -19 ทำให้รายได้ที่พอจะเลี้ยงครอบครัวต้องหยุดชะงัก ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากพึ่งหลวงปู่สวง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ไม่เคยได้แยแส เรามารับฟังการสู้ชีวิต จนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่าง มันได้กลับมาจากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยที่เขาพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า นี่ คือสิ่งที่หลวงปู่สวงกำหนด เรามาพบกับการพูดคุยกัน สำหรับท่านผู้นี้ที่มีนามว่าเหลี่ยมกันครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่อู
สวัสดีครับเหลี่ยมเหลี่ยมนี่ได้พบได้เจอกับหลวงปู่ไหม
ไม่เคยครับเพิ่งบูชาหลวงปู่ได้2 ปีที่แล้วช่วงปี64ช่วงที่ว่าโควิดมาพี่
เหรออ๋อ
ครับ
แล้วอะไรทำให้เหลี่ยม ไปเจอตรงไหนที่ทำให้เริ่มศรัทธาหลวงปู่
ตอนแรกนี่ถ้าเริ่มจริงก็เริ่มจากที่ว่าช่วงโควิดมาเนาะคือปกติผมก็เปิดร้านนะเปิดร้านทำเบาะมอไซค์
อืม
เบาะรถยนต์แล้วก็รับเล่นอิเล็กโทนตามงานพิธีต่างๆอะไรพี่แล้วก็มาทำกล่องคีย์บอร์ดขายตามเฟซตามอะไรก็ส่งไปทั่วประเทศนั่นแหละ
อืม อืม กล่องคีย์บอร์ดคืออะไรนะ
กล่องคีย์บอร์ดที่ว่าเป็นแบบหุ้มหนังอะพี่
กล่องอ๋อ
กล่องคีย์บอร์ดกล่องใส่เครื่องดนตรี
อ๋อทำใส่กล่องอ๋อ
ครับ
อืม
ทีนี้ก็ทำมาตอนแรกก็อยู่กับแฟนเนี่ยอยู่กับแฟนก็มีลูกสาวคนหนึ่ง
อืม
ทีนี้ ผมก็ทำกล่องคีย์บอร์ดขายทำไปทำมามันขายดีก็เลยเลือกทำเบาะไป
<laughs> เออ
ก็มาทำแต่กล่องคีย์บอร์ดขายกับเล่นดนตรีสองอย่าง
อืม อืม
นะ แฟนก็ขายไก่สดอยู่ตลาดนี่ก็เลี้ยงลูกคนเดียวช่วยกันมีลูกสาวอยู่คนเดียว
อ๋ออืมอืม
ตอนนี้ก็อยู่ป.6 แล้วตอนนั้นก็อยู่ป.3 หรือป.4 แหละตอนที่ว่าช่วงโควิดมาเนาะ
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้ พอมาทำกล่องก็ขายดีขายดีเล่นดนตรีก็งานก็ไปเรื่อยๆอยู่พอดีมาเจอโควิดเลยพี่โอ้ดนตรีเขาไม่ให้เล่น
อืม อืมใช่ใช่
กล่องก็ไม่ได้ขายทีนี้งานดนตรีก็ไม่ได้ไปกล่องก็ไม่ได้ขายไม่มีอะไรสักอย่างบอกแล้วก็เลิกกิจการไปนานแล้วไม่ได้ทำจักรอะไรก็ขายไปหมดแล้ว
อืม โอ้โห เออ ว่าอืมแล้วไงอ่ะ
เออแย่จริงๆทีนี้พอดี ผมก็มีปัญหากับแฟนก็เลิกกัน
อ้าว
ช่วงโควิดนั่นแหละ
เอาทำไมอ่ะ
นี่ผมบอกว่า มันปัญหาหลายๆอย่างอันนี้ไม่พูดเดี๋ยวมันปัญหาเรื่องครอบครัวหลายๆอย่างเรื่อง
อืมเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ
พี่เรื่องน้องเรื่องอะไรนี่แหละ
อืม
ทุกๆอย่างที่มันประดังเข้ามา
อืม
ก็เลยตัดสินใจแยกกันช่วงประมาณ จะจำได้มันช่วงเมษาปี64นะมั้ง
แล้วลูกล่ะ
นี่มันก็2 ปีแล้วเนาะลูกก็อยู่กับผมเพราะลูกนี่ผมเลี้ยงตลอดเลี้ยงคนเดียวตลอด
อ๋อ
คือเขาจะไม่ติดแม่ว่าแม่เขาขายของตอนตลาดเช้าตอนตี 1ตี 2ทีนี้ผมก็ต้องดูแลลูกตลอด
อืม อืมอืม
ไปส่งไปรับไปโรงเรียน ซื้อขนมซื้อชุดอะไรไม่ผมจัดการหมดว่าผมต้องคือแฟนเขานอนเขากลับมาเขาตื่น6
อืม
ทุ่มตี 1ไปขายของกลับมาเช้าเขาต้องนอน
อืม
ก็ทำหน้าที่ดูแลลูกดูแลอะไรไปเนี่ยทุกอย่างนี่แหละ
อืม
ทีนี้พอ
แล้ว อืม
เลิกกับแฟนปุ๊บ มันรู้สึกว่ามัน หมดอะไรตายอยากเพราะว่ามันงานการก็ไม่ได้ทำไม่เดินไม่มีอะไรสักอย่างในช่วงนั้น
เหรอ
ทีนี้ทำยังไงดีเนาะผมว่า ลูกก็ต้องเลี้ยงลูกก็ต้องไปเรียน วันหนึ่งมันก็ใช้เป็นร้อยตอนเด็กทุกวันนี้ต้องใช้เงินเนาะ
ใช่ใช่
มันตื้อไปหมดเลยพี่โอ้มันสมองมันตื้อไปมันคิดอะไรไม่ออกเลยช่วงนั้น
อืม เออ
มันเจ้าจะไงกับชีวิตบางทีก็โอ้ มันทำไมลำบากมาตกต่ำช่วงนี้เนาะยังไงงาน
อืม
คือถ้าไม่เจอโควิดนะพี่ถ้าเราเลิกกับแฟนปุ๊บเรายังงานเรายังเดินได้อยู่ยังมีรายได้อยู่มันก็ยังไม่เครียดนะพี่ต้องไปเจอเพื่อนร่วมงานก็สนุกสนานไปกับพวกนักร้องหมอลำไป
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
อันนี้ไปไหนก็ไปไม่ได้เงินก็ไม่มีงานก็ไม่ได้ทำพี่ลองคิดดูมันจุดสภาพยังไงคนลูกก็ต้องเลี้ยงแล้วก็แม่ก็อายุ73
อืม
ปีก็อยู่ด้วยกัน3 คน
เหรอ
จะอยู่ยังไงจะกินผมก็คิดคิดจนคิดไม่ตกจนเครียดมากๆเลย ก็พอมีเงินเก็บเงินเก่าบ้างก็เอามาใช้ใช้ไปใช้อย่างประหยัดพอดีช่วงหน้าประมาณกุมภามีนานี่แหละประมาณนี้แหละพี่ช่วงปี64
64เหรอ
ที่ว่าช่วงโควิดมานั่นแหละใช่ใช่ช่วงโควิดมานั่นแหละพอมาเจอปัญหาว่าเลิกกับแฟนแล้วก็งานขายว่าแม่ก็เลยว่ามีรูปหลวงปู่สวงแผ่นหนึ่งที่ใส่กรอบมาจากวัดไพรพัฒนาคือแม่กับน้องสาวเขาต้องเคยไปมาหลายปีแล้ว
อืม อืม อ๋อ
อยู่ที่ห้องเนี่ยไม่ได้กราบไหว้ไม่ได้เลยเอาตั้งไว้เฉยๆแล้วก็มีปฏิทินที่มีคาถาอยู่เนี่ยเอามาไหว้ลองดูไหมมาบูชาดูไหม ผมก็เลยเอามาลองดูก็ลองผมก็เลยมาขึ้นหิ้งอยู่ในห้องผมเนี่ยเพราะผมอยู่กับแม่อยู่บ้านคนละหลังนะแต่ว่าติดกันเป็นบ้านชั้นเดียวติดกัน ก็อยู่คนละหลังผมก็เลยมาขึ้นหิ้งแล้วก็มีคาถาบูชาอยู่ปฏิทินเลยพี่ผมก็เลยตอนแรกยังไม่ท่องจำนะผมก็เอาสคริปต์หนีไว้กับหิ้งพระแล้วก็เวลาถวายน้ำหนึ่งแก้วผมก็จะอ่านดูแล้วก็ท่องคาถาเนี่ยก็ไหว้ไหว้ทุกวันทุกวันทุกวันทีนี้ก็เริ่มเข้ามาดูตาม YouTube ตาม Google มาพิมพ์คำว่าหลวงปู่สวงเข้าไปจะขึ้นยังไงผมก็เริ่มมาศึกษาดูไงพี่ มาศึกษาดูน่าสนใจน่าบูชาท่านเป็นเทวดาเดินดินอย่างที่เขาว่าจริงๆบ่เนี่ย แต่ว่าถึงท่านจะละสังขารมา20-22 ปีแล้วก็คิดว่าบารมีท่านก็ยังช่วยเหลือลูกหลานอยู่นะฟังจาก YouTube นะ ผมก็เลยเริ่มบูชามา แล้วก็มาเจอนี่แหละมาเจอช่อง YouTube พี่นี่แหละ ผมก็เลยเริ่มกดติดตามแล้วก็เริ่มฟังมาเรื่อยๆ คือ 2-3 เดือนแรกยังไม่มีอะไรนะพี่ผมก็ขอ
ทางช่อง ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเหลี่ยมที่ไม่ย่อท้อต่อศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่สวง หลายๆท่านอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ
คือ 2-3 เดือนแรกยังไม่มีอะไรนะพี่ผมก็ขอ ยังไงก็ต้องกลับไปเปิดร้านทำเบาะเหมือนเดิมพอได้ตังค์มาใช้จ่ายในครอบครัวก่อนก็เลยกลับไปลงของอีกนี่นึกว่าทุนก็ไม่มีทุนไม่เยอะนะพี่ ก็เลยเอาผ้าเบาะมอไซค์เอาผ้าเบาะอะไรมาทำก่อนพอได้ค่ากับข้าวอะไรก่อนก็เลย พอเริ่มทำก็เริ่มมีลูกค้ากว่าเก่ามาทำก็เริ่ม ได้วันละ ลูก2ลูก3ลูกวันละ400-500 300ก็ดีไปพอได้ค่ากับข้าวยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่คุณเหลี่ยมมิได้อยู่นิ่งเฉย หาทางสู้ เพื่อให้มีเงินมาจุนเจือเพราะว่าลูกต้องเรียนต้องใช้จ่าย
3วันละ400-500 300ก็ดีไปพอได้ค่ากับข้าวยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่
ผมก็เลยเริ่มขอหลวงปู่ขอสุขภาพแข็งแรงของานเบาะเยอะๆเด้อหลวงปู่ขอเงินขอทองอะไรนี่แหละก็ขอตามภาษาผมแต่ไม่คิดว่าหลวงปู่จะช่วยเราแล้วก็คือใหม่ๆเรายังไม่เจออภินิหารอะไรยังพี่ก็ยังไม่กราบไหว้ไปปกติ ก็บูชามาเอางานก็เริ่มดีขึ้นมีงานบ่อแล้วก็ทำไปเริ่มดีขึ้นอีกทีก็เริ่มขอแล้วเริ่มขอโชคขอลาภขออะไรพวกนี้ <laughs> ของาน ก็ขอตามภาษาตามที่คนสิ้นหวังนะพี่น้องก็ต้องขอไปแหละ
แล้วเรา
มันไม่มีอะไรก็ต้องขอ
ได้เอาอะไรถวายปู่ไหม
ช่วงแรกที่อยู่ในบ้านนี่ ยังไม่ค่อยได้ถวายนะพี่ผมก็แต่งแต่ขันห้าขึ้นทุกวันพระแล้วก็น้ำวันละหนึ่งแก้ว
ดีดี
ที่มาฟังดูว่าหลวงปู่ชอบM150สูบบุหรี่ถวายข้าวหลามถวายอะไรท่านชอบอะไรนะพี่มีM150มีข้าวหลามมีไก่มีว่าวอย่างนี้แหละ
น้ำตาลสดน้ำตาลสดผมชอบแล้วก็ขนมฝักบัว
นั่นแหละ ครับตอนแรกเนี่ยไม่มีเหรียญไม่มีอะไรของหลวงปู่เลยนะพี่มีรูปใบเดียวกับปฏิทินนี่แหละ
อืม อ่าอ่า
ผมก็ไหว้ทุกวันไหว้ทุกวันเอ๊ะทำไมถึงจะได้เหรียญหลวงปู่มาเนาะก็ไม่รู้จะไปบูชาที่ไหนพอดีมาเจอถ้าลาซาด้าจะมีขายทุกอย่างเลยผมก็เลยลองพิมพ์เข้าไปดู
เหรอ
<laughs> มีเหรียญหลวงปู่สวงจริงๆแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเก๊ไม่เก๊หรอกแค่
อืม
เหรียญละ100 กว่าบาทนะผมก็บูชามา2 เหรียญทีนี้ก็เอามาขึ้นหิ้งมากราบไหว้เนี่ยก็ยังไม่มีกรอบไม่อะไรเลยก็เอาคากล่องไว้งั้นแหละทีนี้ก็เลยมาเจออีกช่องหนึ่งเกี่ยวกับไอ้วัดป่าพระลานเพชรเนี่ยนะพี่
มัน อืม อืม อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยทักไปถามว่ามีเหรียญหลวงปู่สวงไหมผมอยากได้เหรียญหลวงปู่สวงมาบูชามากราบไหว้ผมเพิ่งนับถือเขาว่ามีเหรียญที่ว่ารุ่นเศรษฐีสร้างโบสถ์
อืม อืม อืม
หลวงพ่อเพชรเอาไว้กับผม100 เหรียญว่าจะหาเงินสร้างโบสถ์เนี่ยก็ยังเหลือเยอะอยู่
อืม อืม
จะเอาไหม
อืม
เอาครับเท่าไหร่ผมว่า600รวมส่งนะ
โอ้โห
เอาเงินเข้าวัดทำบุญครับครับแพงแพงไหมพี่อูฉะนั้นผมว่าแพงนะแต่ผมก็อยากได้ช่วงนั้น
อืมแพงแพง แพงแพงแค่คิดตีแพงนะ
อืม
อืม
ผมเอ๊ะทำไม หรือว่าเขาบูชากันประมาณนี้ผมก็เลยไม่ได้สนใจคืออยากได้ไงพี่อยากได้มาบูชาคือศรัทธาหลวงปู่
ใช่ใช่ใช่ จ้ะ
ก็เลยส่งมาให้600 บาทนั่นก็เริ่ม มาตอนแรกยังไม่มีกรอบยังไม่ใส่กรอบผมไม่รู้จักร้านกรอบพระเลยว่านาเชื่อเขามีทำไหมผมก็มาใส่สร้อยก็แขนคอตลอดจนว่าผิวมันเสียไปเลยพี่ถูกน้ำถูกอะไรผมก็ไม่เคยไม่สวยไม่เคยมีพระมีอะไรเนาะ
อืมอืม อืม เหรอ อืม อืมอืม
หลังจากนั้นมาผมก็เลยมาเจอชมรมหลวงปู่สวงตามเฟซที่ว่าอยู่วัดปทุมธานีไอ้วัดบายตึกเกียเนี่ยพี่
อืม อ๋อบาตเจียอืม
ผมก็เลยเริ่มเข้าชมรมเริ่มเข้ากลุ่มทีนี้ ผมก็เข้าไปเฉยๆนะก็ดู ถ้าเหรียญอย่างนี้มันต้องเป็นเหรียญแบบนี้ถึงจะเป็นของแท้ที่ว่าปลุกเสกตามพิธีถูกต้องมา
อืมอืม
ผมก็เลยเอาเหรียญที่เอามาจากลาซาด้า2 เหรียญให้น้องๆในกลุ่มดูว่าโอ้มันของเก๊แหละพี่แต่ว่าเป็นไม่เป็นไรหรอกของเก๊ถ้าเราศรัทธา
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
ก็ดีเหมือนเดิมเดี๋ยวขึ้นหิ้งไว้เลยไม่ต้องเอาไปทิ้งที่ไหนนะเขาบอกว่าอย่างนี้ผมก็เลยขึ้นหิ้งไว้อยู่ที่ร้านน่ะแต่ว่าที่ร้านทำบ่อกับบ้านผมมันอยู่คนละที่พี่อยู่ตรงข้ามคนละฝั่งถนนจะเดินไปเดินมา
อืม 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 อ๋ออืม
คือที่ร้านทำบ่อจะเป็นแบบที่เช่าของหมู่บ้านแล้วก็เปิดร้านทำบ่อแต่บ้านนอนอีกที่หนึ่งกับแม่
อ๋อ
ผมก็เริ่มได้เหรียญหลวงปู่มา
อืม
จากชมรมนี่แหละ ทีนี้มันมีเกิดปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งที่ว่าผมก็ไม่เคยดูไลฟ์สดของชมรมสักทีหรอกเพราะว่า
อืม
ผมต้องนอนแต่หัวค่ำนะพี่ว่าประมาณตี
เหรอ
1ตี 2ผมต้องลุกไปส่งแม่ตลาดเช้าทุกวันแม่ขายของอยู่ตลาดสดขายพวกกับข้าวพวก gift shop อะไรพวกนี้อายุ73 ปีแล้วแกบอกแกเลิกทำหลายปีแล้วแกก็ยังไม่เลิกทำ
อืม จะได้กำไรวันเท่าไหร่อ่ะ
ผมก็ต้อง ไม่เคยถามแก <laughs> แต่ว่าแกไปแล้วแกคลายเครียดไปเจอเพื่อนๆที่ตลาดแกติดตลาดนะได้คุยได้สนุกสนานไปแกว่าดีกว่าอยู่เฉยๆถ้าไม่ทำอะไรแกว่าเป็นโรคซึมเศร้าแกว่ามันเหงามันไม่
<laughs> เนี่ย อืม อ๋อ เออใช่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  ใช่ใช่เออ อืมอืมอืม
นะก็เลยไปพบเพื่อนตามตลาดดีกว่า
เออดีดีดีเอออย่างนั้นจะถูกต้องอืม
นั่นแหละ เป็นของเล็กๆเบาๆพี่เป็นกับข้าวพวกพะโล้ขาหมูพวกป่นปลาพวกอะไรพวกนี้อะไรแบบง่ายๆที่แกทำมันนะ
อืม เหรอ อ๋อ เก่ง
ก็มี gift shop อยู่ใต้โต๊ะก็ยกขึ้นมาขายแล้วขายเสร็จก็เก็บใส่โต๊ะที่แท่นตลาดแล้วก็เข้ามาบ้านตอนเช้าทีนี้ไม่เคยดูสักทีแต่วันนั้นบังเอิญนะตอนนั้นเข้าชมรมสมัยตอนนั้นมีสมาชิกอยู่แค่8,000กว่าคนเนี่ยตอนนี้มันรู้สึกว่าจะ20,000กว่า30,000แล้วมั้งมี
อืม อืมอืม
8,000 คนวันนี้วันนั้นบังเอิญผม มาดูเฟซดูอะไรเนี่ยดูเอ๊ะเห็นชมรมหลวงปู่สวงกำลังไลฟ์สดท่านประธานบอกว่า วันนี้จะไลฟ์สดแจกเหรียญมหาลาภเอ๊ะผมเอ่ยชื่อได้ไหมพี่เอ่ยชื่อเหรียญได้อยู่เนาะ
ได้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 
ท่านประธานบอกว่าวันนี้จะไลฟ์สด
อืม
แจกเหรียญมหาลาภปี60ของหลวงปู่
อืม
50เหรียญ
อืม
คือปลุกเสกไว้ตั้งแต่ปี60แล้วก็นึกว่าแจกจ่ายสมาชิกไปหมดแล้วแกว่า
อืม
แต่พอดีบังเอิญวันนั้นขึ้นไปบน ไอ้ตรงหัวใจหลวงปู่ที่ว่าองค์ใหญ่ที่อยู่วัดบายตึกเกียร์นะพี่
อืมอืมอืม
ไปกับพระอาจารย์เดชัยไปเจออีกกล่องนึงเป็นเหรียญมหาลาภปีคนเหลืออยู่กล่องนึง50เหรียญ
อืม
เอ้าเห็นว่าผ่านมาทั้ง4 ปีแล้วนึกว่าแจกสมาชิกแจกผู้ที่มาร่วมบุญทำไมยังเหลืออยู่50องค์
อืม
หรือว่าเป็น <coughs> จุดประสงค์ของหลวงปู่ว่าหลวงปู่รอเจ้าของที่แท้จริงมารับอยู่แกว่างี้
อืม
ผมก็เลยโอ้ทำไมอยากได้จังทำไมจะได้แต่เนาะเหรียญหลวงปู่ที่แท้จริงที่ว่าปลูกเสก50เหรียญสุดท้ายทำไมผมจะได้เนาะก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอหลวงปู่หลวงปู่ลูกก็กราบไหว้บูชารูปหลวงปู่มาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ยขอให้ลูกได้มีโอกาสได้มาบูชาสักเหรียญเด้อหลวงปู่
อืม
ผมก็อธิษฐานว่างี้เลยพี่
อืม
ที่เขาก็ไลฟ์สดไปไลฟ์สดไปเขาเรียกว่าให้พิมพ์ว่า700 700ว่าท่านแจกองค์ละ700ไงแบบราคาบูชาร่วมบุญให้พิมพ์ว่า700แล้ว
ฮะ
เขาจะแล้วพี่เขาจะกดถูกใจใครก็คือคนนั้นได้เอาแค่50คนผมก็กดไป700
อืม
700เหมือนแต่ว่าถ้าได้เนี่ยจะได้เส้นเกศาของหลวงปู่2เส้นแล้วก็จีวรหลวงปู่ด้วยท่านประธานว่า
อืม
ผมก็กดไปกดไปเฮ้ก็เห็นเขากดถูกใจเราเอ๊ะทำไมไม่เห็นตอบกลับมาจนว่า
อืม
4-5 ทุ่มผมก็รออยู่ถึงผมเลยทักไปหาพี่เขาแล้วว่าได้อยู่ครับได้อยู่เดี๋ยวส่งชื่อที่อยู่จัดส่งมาครบแล้ว50คนแล้วไม่มีอีกแล้วเขาว่างี้ผมก็โอ้ดีใจจนน้ำตาไหลน้ำตาไหลวันดีใจว่าจะได้หลวงปู่มาบูชาท่านก็บอกว่าถ้าใครได้คือได้ถ้าใครได้ในคืนนี้วันนี้ถือว่าหลวงปู่นี่
อืม อืม หลวงปู่เลือก
เลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้วว่าคนไหนที่จะได้จริงก็คือคนนั้นคือหลวงปู่เลือกแล้วที่ต้องได้ถือว่าเป็นเจ้าของที่แท้จริงเลย
อืม อืม อืม
พอได้มาผมก็ไม่เคยเกิดมาไม่เคยมีพระบูชาไม่เคยเลี่ยมพระสักทีไปวิ่งหาร้านเลี่ยมพระในตลาดนาเชือกจนไปเจอร้านแรก
<laughs>
เขาบอกว่าเขาจะทำให้เดี๋ยวนี้เลยนั่งรอเลยผมโอ้ดีใจปกติเขาไม่นั่งรอพี่ก็ต้องเอามาวันหลัง
อืม
เขาว่าให้เอารอเอาวันนี้เลยจะทำให้เดี๋ยวนี้เลยเขาไม่ว่างแต่เขาจะทำให้เขาว่าอย่างนี้เขาได้มาองค์แรกมาบูชาโอ้ผมน้ำตาไหลคิดมาก็ดีใจหลวงปู่คงเห็น ว่าเราบูชารูปบูชาอะไรแกมานานหลายเดือนแล้วนะแกคงอยากมาอยู่ด้วยอยากมาช่วยเรามั้งช่วงมาประมาณปี64ช่วงประมาณน่าจะเป็นกันยาหรือตุลาเนี่ยเลยพี่ผมก็เลยเข้าไปในกลุ่มเห็นพระบูชา3 นิ้วกับ5 นิ้วของพี่บำรุงจัดพ่วงไหมเป็นสมาชิกเป็นกรรมการในชมรมนี่แหละ
เหรอ
เขาเปิดเผยแผ่บารมี3 นิ้วนี่เขาว่าถ้าบูชา 2,000 เป็นรุ่นรวยพันล้านที่ว่าปลุกเสกอยู่ที่วัดป่าเจ้าแวะนะพี่ ผมเลยทักไปถามพี่ผมบูชาหลวงปู่มาหลายเดือนแล้วผมจะมีพระบูชาเลยผมขอบูชาสักองค์ได้ไหมเอาแค่3 นิ้ว แต่ช่วงนั้นผมก็ยังไม่ค่อยมีเงินนะพี่โอ้แต่ก็อยากได้ไหมอยากได้ไม่ค่อยมีเงินไม่ค่อยมีรายได้นะแต่อยากได้ไหม คิดว่าถ้าบูชาหลวงปู่ได้ไงหลวงปู่ก็ต้องให้มากกว่าเดิมแน่ๆคือมั่นใจอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
ผมก็เลยพี่เขาเรียกว่า 2,000 รวมส่งพี่ผมโอ้ยพี่ผมก็ไม่ค่อยมีนะ
โอ้โห
ผมก็ไม่เคยมีพี่พอจะลดได้เท่าไหร่ผมก็ งานไม่ได้ทำเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่โควิดมาผมไม่มีรายได้เลยพี่แกว่าเอาสัก 1,800ได้ไหมพี่ส่งให้ผมก็เลยเอา 1,800เขาก็เลยบูชามา ตั้งแต่วันที่บูชามาพี่ ผมตั้งปฏิญาณกับหลวงปู่แล้วว่าถ้าได้มาผมจะแต่งขันห้าขันแปดถวายน้ำถวายเอ็มร้อยขึ้นรับหลวงปู่พอมาถึงผมก็เตรียมขันห้าขันแปดเตรียมน้ำเตรียมเอ็มร้อยเตรียมบุหรี่รอเลยแล้วก็ปฏิญาณกับองค์หลวงปู่วันนั้นว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะถวายเอ็มร้อยหลวงปู่วันละ1 ขวดบุหรี่วันละ1 มวน น้ำวันละ1 แก้วตอนเช้า หลังจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้พี่2 ปีผมทำทุกวันนะไม่เว้นเลยทำตลอดเลย
ท่านที่บอกว่าท่านศรัทธาหลวงปู่หมดหัวใจ ท่านลองเอาเคสของคุณเหลี่ยมที่ให้วาจากับหลวงปู่และปฏิบัติจริง เป็นเวลาผ่านมากว่า2 ปีแล้ว
เป็นเอ็มร้อยเป็นยาสูบผมจะซื้อมาเป็นแพ็คเป็นแพ็คเลยคือไม่ให้ขาดช่วงเลยไม่ให้ขาดไม่ให้ขาดแต่ละวันเลยผมทำมาอย่างนี้2 ปีกว่า
ดีดีรู้สึกไหมอะไรมันเปลี่ยนแปลงขึ้น
โอ้เยอะเลยพี่เยอะเยอะเจอปาฏิหาริย์หลายอย่าง ผมปกติผมเป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เป็นคนถือศีลห้าอยู่นะ แล้วก็การพนันก็ไม่เล่นแต่เพิ่งมาเล่นตอนนั้นนับถือหลวงปู่สวงเนี่ย <laughs> ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ เพราะว่าเขาบอกว่าเหรียญมหาลาภ60ที่ให้มาเขาว่าเป็นเหรียญรุ่นถูกหวยไง
เหรอ
เขาที่เขาฉายาว่าเป็นรุ่นถูกหวยตั้งฉายาว่าเหรียญมหาลาภ60คือ เขาเรียกว่ารุ่นถูกหวยใครได้ไปต้องถูกหวยก็ได้ลองดู
มหาลาภนี่รู้สึกว่าปลุกเสกที่วัดเทพใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับปลุกเสกที่วัดเทพปี60
ตอนที่เช่านั้นรู้สึกว่าจะเป็น ใส่ซองนี่นะแล้วมาแกะเอาเองว่าจะได้อะไรได้อะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับปิดซีนมาเลยปิดซีนมาเลย
ใช่ไหมเออ เออใช่อ๋อเออเออใช่รู้สึกพี่อู๋มี10-20 องค์ยังไม่ได้แกะเลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าผมศรัทธาได้ลองเสี่ยง
อืม
ตอนแรกก็ไม่ค่อยถูกนะแต่นี่ถูก3
อืม
งวดติดต่อแล้ว
อืม โอ้
16 เมษา2 พฤษภาแล้วก็16 พฤษภาถูกมา3 งวดติดต่อกันแล้ว
อืมอืม
ตั้งแต่รถลงถนนนี่แหละก็ถูกเรื่อยๆอยู่หลวงปู่คงสงสารมั้ง
รถ มา หมายถึงอะไรรถตรงถนนอะ ด้วยความศรัทธาที่คุณเหลี่ยมมีต่อหลวงปู่ จึงอยากได้เหรียญหลวงปู่มาบูชา พยายามเสาะแสวงหาจากหลายที่ แต่ก็ได้แต่เหรียญที่สร้างมาเลียนแบบจนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เจอในกลุ่มหลวงปู่สวงบอกว่ามีเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นมหาลาภปี 60 ของวัดเทพสรธรรมาราม ที่บังเอิญไปเจอใต้ฐานหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ ใครสนใจ ให้พิมพ์700ส่งไป เขาก็เลยพิมพ์ส่งไป ปรากฏว่าเขาได้มา1เหรียญพร้อมกับเกศาหลวงปู่2เส้น และจีวรหลวงปู่ วันที่เขาได้รับเหรียญนั้น เขาจัดทำขันห้าและให้สัจจะกับหลวงปู่ว่าจะถวายเอ็มร้อยหลวงปู่ทุกวัน นับจากวันนั้นมา เขาถวายเอ็มร้อยไม่เคยขาดเป็นเวลากว่า2 ปี และตัวเขาเองก็มักจะได้ลาภจากหลวงปู่อยู่บ่อยครั้ง จนครั้งล่าสุด ที่เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้าว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้จะมีปาฏิหาริย์จากหลวงปู่หรือไม่ อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ